สวัสดีครับ อยู่กับช่างสุดหล่อบ่อดินครับ ก็สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานสุดหล่อบ่อดินเหมือนเดิม จอดรอในนาครับ รอในนามาบอกก่อนลง รถเสียโอ๊ตครับเนี่ย จักว่าลงอยู่ไหนครับ เขาว่าบ้านหลังสุดท้าย น่าจะหลังนี้หรือเปล่า เออก้มมองอะไรอย่างนั่นน่ะ ก้มมองอะไรเนี่ย ก้มหาอะไร โอ้ โห ซีรีส์เจ็ดครับเนี่ย โอ้ซีรีส์เจ็ดแบกไม้เต็มกล่องเลยครับนั่น ก็รอนานามาครับ นานาไปบอกบอลลงคันอื่นอยู่ อู้ โหแดดร้อนจัดเลยครับเนี่ย แดดประเทศไทยร้อนไป ยังร้อนเลยครับเนี่ยวันนี้ ความร้อนขึ้นสูงเลยครับวันนี้ ความร้อนลดนะ ไม่เคยขึ้นถึงครึ่งยักทีครับวันนี้ขึ้นถึงครึ่งเลยวันนี้ รถเสียบีครับ อู้ดูยาง ไม่ ทำไมมันมุดแท้อย่างเงี้ย แม่นไหมน้อไม่มันมุดหล่อมุดสุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวมาส่องดูฝั่งนี้ก่อนครับเนี่ย ยังปกติอยู่ครับ ไม่มีอะไร ว่าแต่เรียบร้อยแล้ว ยังนะครับ ยังรอดอยู่ อากาศร้อนนะครับ ร้อนโพด ร้อนไม่ไหวครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถดีกว่า โอ้เดี๋ยวค่อยก็ได้วะ รอในหนามาก่อน แล้วเราจะไม่รู้ว่าลงบันไหน หาเดินดูกันครับเผื่อเจ้าของเขาอยู่
นายจะมาทน
<laughs> ของนายกันเลยนิดเดียวละลอยล้อละตอนนี้
โชว์แล้ว ผิดสองรอบสามรอบแล้วน่าจะวูบแล้ว
อืม
เดี๋ยวพัก บ้านเรา
บ้านหลังสุดท้ายน่าจะหลังนี้แหละครับเนี่ย
บอกมาฝั่งขวา
เขาบอกฝั่งขวาน่าจะนี่เลยเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ไป ร้อนครับวันนี้อากาศร้อน อู้ กับวันนี้มีสองทีมงานครับวิ่งอยู่ เส้นเดียวกันนี่แหละ เดินกลับไปกลับมาสองสามรอบแล้วครับเนี่ย สามคันใครไหมคันหนึ่งเนี่ยเป็นสี่ น่าจะมีคนกลับไปใส่อีกเที่ยวหนึ่งครับนั่น เพราะว่าเสียอ้อยน้าอ้อยไปช่วยผู้ประสบภัยจะไปช่วยใครช่วยอะไรครับเนี่ย โอ้บาตานี่ขาดละหลอดหนึ่งครับนุ่น ขาดข้างบน ชิปหนึ่ง อู้ร้อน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  ร้อนคัก เอาไม่เยอะมีล่ะ ใบเฟืองถ้าเยอะมีล่ะ นี่เด้ ข้างหน้าเนี่ย โอ้ <laughs> อ้าวขายเฉาก๊วยแล้วเนี่ย
ของ
โอ้ ยายเจ้าของบ้านมาแล้วครับเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าเขาได้ไหม อู้แม่นไหมเนาะ
เอาไว้ไม่เอา
โอ้ เข้าไม่ได้ดอก <laughs> ตรงนี้นะไปได้อยู่แต่วันนี้เดี๋ยวเนินนี่เดี๋ยว พอไปได้ไหม เทไปตรงไหน
นู่นน่ะเทหลุมๆนู่นน่ะ
เกมัด เกมัดจะนู่น สามสี่หลุดถุงไป
เหยียบได้
ตะไคร่นี่ก็จะเหยียบนี่แหละแต่ว่าจะเอาออก
สุดโลก
ที่ต้องขุดออกนี่แหละ ที่เราจะหาโจ๊กมาขุดออกคนเดี๋ยวมันจะย้ายไม่มีอันนี้จะเหยียบไหมนี่
อันนี้ไม่เหยียบแล้วครับเดี๋ยวเบี่ยงเบียงเขานี่ได้อยู่
จะตะไคร่นี่หมอยายขุดออกก็ถึงเดี๋ยวมันหนีเมื่อจะ แล้วมันใส่แล้วมันไปตั้งเลย
เดี๋ยวเอาของออกก่อนครับเดี๋ยวรถเหยียบ
มีรถคนนี้ใน เสมอตัวนี้ หนีค่ะ เสียแล้วให้มันเสมอตัวนี้มันไหล
เข้ารถไถได้ไหมเนี่ย ถ้าเอาก็จะได้ให้เอมันมาดันเนินเหนียวก่อน มันค้ำล้อเดียวไงตอนถอยเขา ถ้าถอยมามันก็จีค้ำล้อเดียวได้ครับนี่ฝั่งนี้มันเบียดล้อเดียว ต้องปาดออกจักหน่อยนะครับเนี่ย มันค้ำล้อเดียวอันตรายครับวิ่งมาหมดวันยางร่อน <coughs> เสี่ยงยางระเบิดได้ครับเนี่ย มันหามกันนะครับ โอ้ มาแล้วครับอีกทีมงานหนึ่ง ไม่ใช่ทีมงานของผมนะครับเนี่ย โชคแสนศักดิ์ ทีมงานเสียหนูครับโชคแสนศักดิ์ เด็กกะ โอ้ ใส่อย่างหลายเลยครับเนี่ย ครับเดี๋ยวรอแน่นามาก่อนให้แน่นามาดูบอลลงมาเคลียร์บอลลงก่อนครับ จักมันเลยจะมา รอก่อนครับสักครู่ อ้าวแน่นายังไม่มา เสียโอ๊ตลองก่อนเลยครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วนะยายเข้ามาบอกบอลลงแล้วครับลงตรงไหน เดี๋ยว ลองทางก่อนเลยครับ เข้ากันเลยขั้นแรก ถอยมา เบาๆเด้อ ต้องลงเบาๆครับเนี่ยมันเป็นฝาท่อ ฮึบฮึบฮึบ เบียดมานี่ได้เบียดนี่ได้ก็ได้ ห่างหลายอยู่ ไปเลยไปเลย ตรงตรงตรง นี่ครับนี่รอยหล่อมันหามกันครับนี่ ข้างในนู่นเนี่ย โอ้สบายสบายเลยครับ ได้สโลว์ใหม่มา เทแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเอารถเรามาก่อน ของเสียอุดเข้าได้เราก็ต้องเข้าได้สิ มาดูกันนะครับน้องปลาวานจะเข้าได้ไหม วังฝุ่นเชิงใหญ่ละที่โดนเสาเข้าไหมน่ะ เข้าได้ไหม น่าจะได้อยู่นะครับ มันกว้างอยู่ แต่กลับมาดูมาลุ้นกันครับ อ่ะ ถึงคิวเราแล้วครับ ถึงตาเราแล้ว มันเย็นนะครับ เชิงที่มองกระจกยากดา แดดมันส่องนะครับ มันแยงตา โอ้ น้องฝืนเราวุดวิดกระเสาไปหน่อยนึงครับ วุดวิดกระเสาอยู่ครับนี่ เกือบโดนนะครับ ยายเขาเอาสี่ สี่รถนะครับ เอาสี่เที่ยว วาบวาบเลยครับ ขึ้นรถมาเนี่ย อยู่ข้างล่างอย่างร้อนเลยครับ แดดประเทศไทย ร้อนคักครับ อย่างร้อนร้อนเลย เอ้า ไม่ได้มองเลย โอ้ย ตอนนั้นก็บอกให้ผมเรียงกันออกมา บอกให้ผมเที่ยงห่างกันจักหน่อยก็ไม่บอก เขาบอกตอนผมยกดำแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันยังยกดำได้ไม่เยอะ ยกดำได้นิดเดียว <coughs> เรียบร้อยครับ จักจิไปลงไหนต่อที่นี่ ต้องกลับไปบ่อดินก่อนครับ มีรถไหมเอ่ย ไม่มี ไปได้ โอ้ รถไถมาแล้วครับ รถไถ เอ้ย รถดุดครับ ไม่ใช่รถไถ รถดุด รถดุดมาแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม <coughs> ผมก็ไม่ค่อยสบายละ เสียงก็น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ